เตรียมเครื่องแกงจะแกงหมู มารับชมกันค่ะ ค่ะ วันนี้จะมาแกงหมูใส่ยอดมะพร้าวอ่อน แกงกะทิ ผัดพริกกัน ผัดพริกสักพักให้พริกหอม เดี๋ยวต้องเอาอีกหน่อยอะพริกน้อยไป มันจะไม่อร่อย เอาพริกอีกหน่อย พริกซื้อมาเท่านั้นน่ะ ใส่อีกขีด แกงเข้มข้นน่ะ ซื้อกะทิมาสองกล่อง ต้องผัดพริกนานหน่อยให้พริกหอม ใส่กะปิหน่อยผัดพริกไปกับพริกแกง เพราะพริกซื้อมันไม่ได้ใส่กะปิ ต้องคอยคน มันเป็นหม้อแบบนี้มันจะติดก้นหม้อไง ใส่ซุปคนอสักก้อน แขนร่วง อืม อืม ชูรสหน่อยนึง ติดชูรสนะย่า น้ำตาล แกงย่าต้องใส่น้ำตาลไง ใส่สักสองช้อนโต๊ะ น้ำปลาก่อน หมดพอดี ทีนี้เราก็ใส่หมู ผัดไปเลย ผัดพริกหอมนะ ผัดหมูไปเลย ย่าชอบกินแกงกะทิไง ถ้าไม่ใส่กะทิย่าก็กินข้าวไม่อร่อย หม้อเนี้ยกินพรุ่งนี้อีกวันนึงไง อันนี้เป็นยอดมะพร้าวอ่อนย่าก็ต้มไปแล้วน่ะ ก็จะใส่ไปเลย สุกก็พร้อมกันเลยไง ต้มไว้เที่ยวแล้ว ยอดมะพร้าวอ่อนอ่ะ นี่ก็ใส่กะทิไปเลย อีกกล่องหนึ่ง ให้น้ำมันขาว หอมแล้ว พอหมูสุกก็ใช้ได้ เพราะว่า ยอดมะพร้าวอ่อนก็สุกแล้ว ต้มไว้ <coughs> สุกแล้วฉุนพริก เดี๋ยวนี้รอเดือด รอเดือดแล้วชิม เดือดแล้ว ใส่ โหระพา ใส่โหระพาหน่อย ลมพัดแรงปิดประตูก่อน ลมพัดแรงหม้อไม่เดือด สุกแล้ว ชิมอร่อยแล้ว ใส่โหระพาก็เสร็จแล้ว ชิมอีกรอบก็ได้เผื่อใส่โหระพาใส่อะไรน้ำเยอะไปแล้ว อืมอร่อยแล้ว จิบ จิบมาก ก็เรียบร้อยแล้วใส่โหระพาไปแล้ว กำลังเดือด แกงกะทิหมูใส่ยอดมะพร้าวอ่อน วันนี้ ก็ตักใส่ถ้วยก่อน ก็ตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อย มา วันนี้ก็คงจะมีแค่นี้ละค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ